สวัสดีครับชาว ดับเบิลยู เอช ดับเบิลยู ทุกท่าน วันนี้ผมจะพาคุณย้อนเวลากลับไปสู่หนึ่งในสมรภูมิที่ดุเดือดที่สุดในประวัติศาสตร์การบิน นั่นคือน่านฟ้าเวียดนาม ณ ที่แห่งนี้ เครื่องบินขับไล่ลำหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้นมาพร้อมกับสมญานามว่า อสุรกาย ที่เชื่อกันว่าจะเปลี่ยนโฉมหน้าสงครามไปตลอดกาล มันคือ F สี่ Phantom สอง ในยุคที่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศคืออนาคต F สี่ ได้รับการออกแบบให้เป็นแพลตฟอร์มอาวุธชั้นเลิศ มันมีเรดาร์ทรงพลังที่มองเห็นได้ไกลเกินขอบฟ้า บรรทุกขีปนาวุธได้ถึง แปด ลูก และมีเครื่องยนต์ทรงพลังที่ทำให้มันสามารถเร่งความเร็วได้ถึงแมค ยี่สิบสอง ด้วยคุณสมบัติที่เหนือชั้นนี้ เหล่าวิศวกรและนักบินต่างเชื่อมั่นว่ายุคของ dogfight หรือการรบประชิดตัวด้วยปืนได้จบลงแล้ว F สี่ คืออาวุธที่จะสยบศัตรูได้จากระยะไกลโดยไม่ต้องเข้าใกล้ ซึ่งในตอนแรกมันก็เป็นเช่นนั้น ภาพของ F สี่ ที่สามารถระเบิด MiG ยี่สิบเอ็ด ได้จากระยะห่างหลายไมล์ได้สร้างความมั่นใจให้กับนักบินอเมริกันอย่างมหาศาล พวกเขารู้สึกว่าตัวเองกำลังควบคุมอาวุธที่เหนือชั้นกว่าทุกอย่างบนฟากฟ้า และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความย่อใหญ่ที่กำลังจะนำพาหายนะมาสู่พวกเขา ภารกิจแรกที่ F สี่ ต้องเผชิญคือ การคุ้มกันฝูงเครื่องบินทิ้งระเบิด F หนึ่งศูนย์ศูนย์ Thunder Chief ที่มีภารกิจทำลายเป้าหมายสำคัญทางยุทธศาสตร์ในเวียดนามเหนือ F สี่ ได้รับคำสั่งให้ทำหน้าที่เป็นสุนัขเฝ้าบ้าน ที่จะคอยสกัดกั้นเครื่องบินขับไล่ของฝ่ายตรงข้าม ในตอนแรกทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปตามแผน MiG สิบเจ็ด และ MiG สิบเก้า ของเวียดนามเหนือ ดูไม่สามารถต้านทานความเร็วและพลังทำลายล้างของ F สี่ ได้ แต่มันคือกับดัก พวกเวียดนามเหนือรู้ดีว่า F สี่ ไม่สามารถ dogfight ได้ดีนัก เพราะน้ำหนักตัวที่มากและไม่มีปืนในรุ่นแรกๆ พวกเขาจึงใช้ MiG ยี่สิบเอ็ด ที่มีขนาดเล็กกว่า คล่องตัวกว่า และที่สำคัญกว่านั้นคือ พวกเขาส่ง MiG ยี่สิบเอ็ด ออกมาเป็นกลุ่มเล็กๆ แบบโจมตี